สวัสดีครูที่อยู่ปลายทาง นักเรียนที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกคนทุกโรงเรียนเลยนะครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ พบกับครูวิทยาปัญญายืน หรือเรียกชื่อเล่นว่าครูวิครับ
และพบกับคุณครูณัฐิยาเนียมสะอาด หรือที่เด็กๆเรียกว่าคุณครูฝ้ายนะคะ เด็กๆคะวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนั้น เราจะเรียนรู้กันในเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูชื่อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของวัสดุในงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นนะคะ และภูมิภาคต่างๆค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ ก่อนอื่นเรามาแจ้งจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนดีไหมครับ
ที่หนึ่งเลยนะคะ อธิบายความหมายของวัสดุในท้องถิ่นได้สำหรับข้อที่2นะคะจำแนกประเภทของวัสดุท้องถิ่นที่นำมาใช้ในการทำงานประดิษฐ์ได้ ในส่วนของข้อที่3นะคะเห็นคุณค่าของการนำวัสดุท้องถิ่นในแต่ละภูมิภาคมาใช้ในงานประดิษฐ์นะคะ
ถูกต้องแล้วครับ จุดประสงค์ของเราในวันนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 3 ข้อครูวิและครูฝ้ายเชื่อว่า นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับ สามารถที่จะทำได้ และผ่านจุดประสงค์นี้ได้อย่างแน่นอนเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับครูวินะครับ ก่อนที่จะเรียนนั้นครูวิจะมาชวนนักเรียนเล่นดีไหมครับ ถ้านักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมนะครับ ยืดตัวให้ตรงนะครับเดี๋ยวครูวินะครับจะเสกวัสดุในท้องถิ่นมานะครับ หลังจากนั้นให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางลองทายดูสิครับว่าวัสดุนั้นคืออะไร ตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางพร้อมหรือยังครับ หากพร้อมแล้วตั้งใจและตั้งสติ มาดูกันเลยนะครับ สิ่งที่ครูวิจะเสกนั้นคืออะไร โอมวัสดุท้องถิ่นนั้นจงมา โอ้โหมาแล้วค้รับ
โอ
ตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทาง เมื่อเห็นวัสดุนี้แล้ว ลองชมดูสิครับว่ามันคืออะไร เป็นวัสดุในท้องถิ่นของบ้านครูวินั่นเองนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับ บางคนอาจจะพบบ่อยครั้ง บางคนอาจจะเคยใช้งานมาแล้วใช่ไหมครับ วัสดุนี้นะครับ แล้ววัสดุนี้คืออะไรครับ เก่งมากเลยครับครูวิขอปรบมือให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางด้วยนะครับเก่งมากเยี่ยมจริงๆเลยนะครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
วัสดุนี้ก็คือใบตองนั่นเองนะครับ นักเรียนที่อยู่ปลายทางอาจจะเคยใช้งานใบตองแล้วใช่ไหมครับ สามารถทำอะไรได้บ้างครับ ใบตองนี้ครับครูฝ้าย
นำไปห่อขนมใช่ไหมคะเด็กๆหรือว่า
ถูกต้องครับ
จะนำไปใช้ในงานประดิษฐ์อย่างเช่นทำกรวยหรือกระทงก็ได้นะคะ
ถูกต้องครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เป็นวัสดุในท้องถิ่นของบ้านเรานั่นเอง เรามาดูอย่างต่อไปกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรอีกนะครับโอมวัสดุท้องถิ่นจงมา มาแล
มาแล้วค่ะ
้วนะครับโอ้โห นักเรียนที่อยู่ปลายทางครับ ลองสังเกตดูดีๆสิครับว่าสิ่งที่ครูฝ้ายถืออยู่นั้นคือวัสดุท้องถิ่นอะไรครับ นักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบมาว่าบ้านผมก็มีบ้านหนูก็มีแล้วมันคืออะไรล่ะครับชื่อเขา
ใช่แล้วค่ะ
เก่งมากเลยนะครับนักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบได้เป็นส่วนใหญ่เลยก็คือดอกรักนั่นเองนะครับครูฝ้าย
ดอกรัก ใช่แล้วนะคะ
สำหรับดอกรักนั้นนะครับเป็นวัสดุในท้องถิ่นนะครับซึ่งเราไม่ปลูกเขาก็สามารถขึ้นได้ใช่ไหมครับอาจจะพบได้แถวข้างทางหรืออาจจะอยู่ในบ้านในชุมชนหมู่บ้านของเรานะครับสำหรับดอกรักนั้นสามารถที่จะนำมาทำเป็นพวงมาลัยหรือทำเป็นพานสำหรับไหว้ครูก็ได้นะครับหรืออาจจะทำเป็นโมบายเครื่อง หรือเครื่องแขวนนะครับเพื่อความสวยงามก็ได้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของดอกรักนั่นเองนะครับตอนนี้ใครตอบถูกทั้งสองข้อบ้างยกมือให้ครูวิดูหน่อยสิครับ โอ้โหเก่งมากเลยนะครับเรามาชมอย่างต่อไปกันเลยนะครับจะเป็นวัสดุอะไรนั้นโอมวัสดุท้องถิ่นนั้นจงมา
โอ้โห
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะ
วัสดุนี้คืออะไรเอ่ยนักเรียนที่อยู่ปลายทางตอบได้ไหมครับ
โอ้ ย
ลองสังเกตดูดีๆนะครับ เป็นสีน้ำตาลมีความยาวเขาเรียกว่าอะไรครับ โอ้โหครูฝ้ายครับนักเรียนที่อยู่ปลายทางเก่งมากเลยตอบได้อีกแล้วว่าเป็นวัสดุก็คือไม้ตอกนั่นเองนะครับซึ่งไม้ตอกนะครับได้มาจากไม้ไผ่นะครับแล้วนำมาจักนะครับให้เป็นเส้นจึงเรียกว่าไม้ตอกสำหรับไม้ตอกนั้นนะครับสามารถที่จะนำมาทำเป็นงานประดิษฐ์นะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ของตกแต่งได้หลากหลายเลยนะครับครูวิขอยกตัวอย่างนะครับหัตถกรรมเครื่องจักสานนะครับเช่นกระบุงตะกร้านะครับหรืออาจจะเป็นกระจาดนะครับเป็นต้นอาชลอมก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้ก็ได้มาจากวัสดุไม้ตอกนั่นเองนะครับ3อย่างนี้นะครับมีนักเรียนที่อยู่ปลายทางมีครบไหมครับที่บ้าน
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครูเชื่อว่านักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับอาจจะมีครบเลยนะครับเพราะถือได้ว่าเป็นวัสดุที่มีทุกภาคทุกพื้นถิ่นนั่นเองนะครับเอาละครับเดี๋ยวครูวิจะเสกไม้ตอกกลับก่อนนะครับแล้วเราจะเข้ามาสู่เนื้อหาของเราในวันนี้นะครับโอม ไม้ตอกจงหายไป หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่เราก็ได้เล่นไปก่อนแล้วนะครับก่อนที่จะสู่เนื้อหาสนุกพอสมควรแล้วนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กันเลยนะครับ
หายไปแล้ว
ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาครูวิขอให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับยืดตัวให้ตรง แล้วก็ฟังคำถามชวนคิดกันบ้างนะครับสำหรับคำถามชวนคิดในวันนี้นะครับนักเรียนคิดว่าในชุมชนของนักเรียนมีวัสดุในท้องถิ่นอะไรบ้างที่สามารถใช้ประดิษฐ์ได้บ้างนะครับทบทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับในชุมชนของนักเรียนมีวัสดุในท้องถิ่นอะไรที่สามารถใช้ประดิษฐ์ได้บ้างนะครับซึ่งเมื่อสักครู่ครูยกตัวอย่างไปแล้วถึง3ข้อใช่ไหมครับ3 อย่างดังนั้นนักเรียนลองระดมความคิดดูสิครับว่าจะมีอะไรอีกที่สามารถใช้ประดิษฐ์ได้บ้างนะครับตอนนี้เปิดโอกาสให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับกับเพื่อนคู่คิดที่นั่งข้างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
และถ้าได้คำตอบแล้วก็สามารถตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับได้ตอบคำตอบนั้นอย่างถูกต้องกับครูปลายทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่ามีความหลากหลายเลยนะครับในการเลือกใช้วัสดุต่างๆนะครับเพราะว่าวัสดุบางอย่างนั้นอาจจะมีเฉพาะพื้นที่ภูมิภาคนั้นๆนะครับ เรามาดูฟังคำตอบจากครูฝ้ายกันบ้างนะครับว่าครูฝ้ายจะมีวัสดุในท้องถิ่นอะไรที่สามารถใช้ประดิษฐ์ได้บ้างครับ
ค่ะในส่วนของคุณครูฝ้ายนะคะวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นแถบบ้านของครูฝ้ายนะคะก็จะมีในส่วนของใบยางนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของเปลือกหอยนะคะซึ่งใบยางนี้นะคะก็จะนำมาฟอกก่อนนะคะแล้วก็เมื่อฟอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะนำมาทำดอกไม้นะคะอาจจะเป็นดอกกุหลาบก็ได้นะคะหรือเป็นดอกอื่นๆนะคะและในส่วนของเปลือกหอยนะคะก็จะนำมาทำเป็นในส่วนของกรอบรูปค่ะแล้วก็มานำมาทำในส่วนของตกแต่งอาจจะเป็นกล่องดินสอแบบนี้ค่ะคุณครูวิทยา
โอ้โห อันนี้ก็นับได้ว่าสามารถใช้วัสดุในท้องถิ่นมาประดิษฐ์ได้อย่างสวยงามและใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาดูความหมายของ วัสดุในท้องถิ่นกันบ้างนะครับ ว่าจะหมายถึงอะไร ตอนนี้ขอให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางยืดตัวให้ตรงนะครับ พร้อมกับมือถือปากกา แล้วเตรียมจดบันทึกนะครับ สำหรับวัสดุในท้องถิ่นนะครับ หมายถึงวัตถุหรือสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่หรือท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่ง โดยเฉพาะนะครับซึ่งสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้ของตกแต่งได้นะครับเพราะว่าบางอย่างเราสามารถที่จะหาได้ใกล้ตัวนะครับเช่นเปลือกหอยใช่ไหมครับก็สามารถที่จะนำมาร้อยเป็นโมบายอย่างสวยงามได้หรืออาจจะมีใบลานใช่ไหมครับสามารถที่จะเอามาถักเป็นปลาตะเพียนแล้วก็ร้อยเป็นโมบายก็ได้หรือภาพที่นักเรียนเห็นบนจอนี้นะครับสังเกตได้ว่าเป็นภาพของ
ใช่ค่ะ กะลามะพร้าวนะคะ
กะลาใช่ไหมครับก็นำมาทำเป็นภาชนะใช่ไหมครับในการปลูกพืชผักดอกไม้ต่างๆก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการใช้วัสดุในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับ
สำหรับผลิตภัณฑ์จากวัสดุในท้องถิ่นนะคะก็จะหมายถึงสิ่งที่ทำขึ้นหรือสร้างขึ้นด้วยวิธีการสานนะคะปั้นถักทอพับดัดโดยใช้วัสดุในท้องถิ่นเป็นส่วนประกอบหลักของชิ้นงานนะคะเด็กๆอาจจะเห็นในภาพแล้วนะคะว่ามีในส่วนของไม้ไผ่ใช่ไหมคะนำมาทำเป็นกระถางดอกไม้หรือนำมาทำเป็นภาชนะสำหรับใส่อาหารนะคะแล้วก็ทำเป็น ที่ใส่อุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องครัวต่างๆนะคะหรือแม้กระทั่งนาฬิกาต่างๆนะคะ
ทั้งนี้ก็ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับครูฝ้ายที่สามารถที่จะนำวัสดุในท้องถิ่นของเรานั้นมาเป็นผลิตภัณฑ์มาแปรรูปเป็นสิ่งอื่นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มาถึงช่วงคำถามชวนคิดกันบ้างนะครับขอให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางตั้งใจฟังคำถามแล้วก็ตอบคำถามนั้นนะครับนักเรียนคิดว่าวัสดุท้องถิ่นของภาคเหนือมีอะไรบ้างทบทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนคิดว่าวัสดุในท้องถิ่นของภาคเหนือมีอะไรบ้างลองจินตนาการไปสิครับและลองคาดเดาดูซิว่าเขาจะมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ถ้าใครได้คำตอบก็สามารถที่จะตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางได้เลยครับ เอาละครับตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางสามารถที่จะตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางได้แล้วใช่ไหมครับและถูกต้องด้วยโดยเฉพาะนักเรียนที่อยู่ภาคเหนือนะครับย่อมจะถูกต้องกว่าภาคอื่นๆใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นั้นๆนะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ปลายทางอยู่ที่อยู่ในภาคอื่นๆนะครับหากตอบผิดพลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคำตอบจากครูฝ้ายกันบ้างนะครับว่าครูฝ้ายคิดว่าวัสดุในท้องถิ่นของภาคเหนือนั้นมีอะไรบ้างครับ
ค่ะในส่วนของภาคเหนือนะคะวัสดุที่เราพบมากที่สุดนะคะก็จะมีในส่วนของปอสานะคะซึ่งปอสาก็จะนำมาทำอะไรคะเด็กๆนำมาทำกระดาษสาใช่ไหมคะซึ่งกระดาษสานั้นนะคะสามารถนำไปประดิษฐ์เป็นร่มบ่อสร้างก็ได้นะคะหรือนำไปประดิษฐ์เป็นพัดต่างๆก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งเป็นดอกไม้นะคะ
ถูกต้องแล้วครับนั่นก็คือวัสดุของภาคเหนือนะครับเรามาดูวัสดุในท้องถิ่นของภาคเหนือกันเลยนะครับ สำหรับสิ่งแรกเลยนะครับก็คือปอสานะครับใช้สำหรับทำกระดาษสาและของตกแต่งนะครับในลักษณะของปอสานั้นนะครับจะได้มาจากเปลือกสานะครับซึ่งจะต้องนำเปลือกของเขานะครับมาทุบให้อ่อนก่อนหลังจากนั้นนะครับจะนำไปแช่น้ำปูนขาวครับ พอแช่น้ำปูนขาวเสร็จก็จะนำไปต้ม แล้วก็จะได้เส้นใยที่หยาบๆมาหลังจากได้เส้นใยที่หยาบๆมาแล้วนะครับเราก็จะนำไปฟอกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีสันต่างๆสีแดงส้มเขียวนะครับหรือสีม่วง พอได้การฟอกเสร็จแล้วครับเราก็จะไปล้างน้ำด่างออกนะครับแล้วจึงนำไปตากให้แห้งจึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ของกระดาษสามานั่นเองนะครับ และยังสามารถที่จะ ทำเป็นร่มได้นะครับโดยใช้กระดาษสาหรืออาจจะทำเป็นพัดก็ได้นะครับ และอาจจะทำเป็นบรรจุภัณฑ์นะครับในการห่อกล่องต่างๆหรืออาจจะเอาไปประดิษฐ์เป็นดอกไม้เพื่อความสวยงามก็ได้นะครับอันนี้ก็คือปอสานะครับทำเป็นกระดาษสานั่นเองนะครับ ต่อมาอย่างที่สองก็คือฝ้ายนะครับสำหรับฝ้ายนั้นนะครับเราจะได้มาจากผลของฝ้ายครับซึ่งเป็นผลที่แห้งนะครับพอแห้งแล้ว ผลนั้นก็จะแตกออกมา ด้านในก็จะมีเมล็ดอยู่นะครับในเมล็ดก็จะเต็มไปด้วยขนที่ยาวๆครับและมีลักษณะนุ่มนะครับก็นำมาทำเป็นเส้นด้ายนะครับจึงเรียกว่าฝ้ายนะครับและใช้ในการทอทำเป็นเสื้อผ้าและเครื่องประดับนะครับภาพที่2ที่นักเรียนเห็นนี้นะครับและภาพที่1นะครับเป็นลักษณะของการแตกของผลฝ้ายนั่นเองนะครับ จะมีเส้นใยแบบนี้เลยครับสีขาวนะครับสวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะ สีขาวๆใช่ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็นภาพที่3นะครับได้แก่ผ้าพันคอเสื้อผ้าคลุมผ้าปูโต๊ะและยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ
สำหรับวัสดุท้องถิ่นในภาคกลางนะคะเราก็จะมาดูว่าในภาคกลางนั้นซึ่งในภาคกลางเนี่ยเป็นพื้นที่ราบลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำนะคะอาจจะเป็นแม่น้ำหรือน้ำจืดต่างๆใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูว่า มีอะไรบ้างนะคะ แน่นอนว่าจะมีในส่วนของผักตบชวานะคะ ซึ่งนำมาสานเป็นผลิตภัณฑ์ของใช้และก็ของตกแต่งนะคะ ซึ่งผักตบชวาก็อยู่ในแม่น้ำนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่นำมาทำก็จะได้แก่ เป็นภาชนะต่างๆนะคะ ไว้สำหรับใส่ของได้นะคะ ต่อไปค่ะก็จะมีในส่วนของกกนะคะ ซึ่งกกเนี่ยนำไปประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เช่นกันนะคะ เช่นเสื่อกระเป๋าถือที่รองแก้วนะคะ กล่องใส่เครื่องประดับต่างๆนะคะ ซึ่งลักษณะต้นก็อย่างที่นักเรียนได้เห็นเลยนะคะ เขาก็จะขึ้นในที่แหล่งน้ำนะคะ มีน้ำขังนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะนำกกอันนี้ใช่ไหมคะ ไปตากให้แห้งนะคะ แล้วก็ผ่านกรรมวิธีต่างๆ แล้วก็นำมาสานนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสโหนนะคะ ซึ่งสโหนเนี่ยจะนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ชนิดต่างๆค่ะ เช่นกุหลาบ มะลิ เยอบีรานะคะ หรือบัวนะคะ ซึ่งสโหนเนี่ยเขาจะมีลักษณะก็คือในส่วนของเปลือกด้านในของเขา เขาจะมีสีขาวๆนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาในส่วนของสีขาวๆที่ด้านเปลือกด้านในนั้นมาผ่านกรรมวิธีนะคะ แล้วก็สามารถนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ได้นั่นเองค่ะ
ต่อมานะครับ วัสดุในท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ได้แก่ ไหมนะครับ ซึ่งไหมนั้นนะครับจะมีวัฏจักรชีวิตนะครับ เริ่มจากการเลี้ยงไหมก่อน หลังจากนั้นก็จะมีการสาวไหม แล้วก็จะตีเป็นเกลียว พอตีเป็นเกลียวเสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำเกลียวนั้นนะครับ ไปย้อมนะครับ ย้อมสีต่างๆนะครับ และจะนำมาทอเป็นผืนผ้านะครับ จึงเรียกว่าผ้าไหมนะครับใช้ทำเครื่องนุ่งห่มและของใช้ เช่น หมอน ย่าม กระเป๋า ส่วนลังไหมนั้นนะครับ จะนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะมีการย้อมสีนะครับ ตามสีสันที่นักเรียนเห็นบนจอภาพนี้เลยนะครับ
สำหรับวัสดุในท้องถิ่นของภาคใต้นะคะ ซึ่งนะคะก็จะมีในส่วนของย่านลิเภานะคะนำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นอาจจะเป็นกระเป๋าถือนะคะ ซึ่งย่านลิเภาเนี่ยลักษณะต้นหรือใบของเขาจะคล้ายกับเฟิร์นนะคะ แล้วในส่วนของที่เขาจะนำมาประดิษฐ์นั้นนะคะ หรือนำมาทำกระเป๋านั้นเขาจะเอามาในส่วนของลำต้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็นำมาลอกในส่วนของเปลือกด้านนอกออกนะคะ แล้วก็ นำมาทำให้แยกออกจากกันประมาณ 4-5 เส้นนะคะ หรือมากกว่านั้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มาผ่านกรรมวิธีในการนำไปขึ้นรูปเป็นกระเป๋านะคะ แล้วก็สานเป็นกระเป๋านะคะ ซึ่งอันนี้จะใช้ความละเอียดละอ่อนในการสานมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ต้องอาศัยความชำนาญด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของยางพารานะคะสำหรับยางพาราเนี่ยจะมีในส่วนของใบนะคะซึ่งใบเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาผลิตเป็นดอกไม้ได้นะคะโดยที่เวลาที่นำมานะคะก็จะนำใบเนี่ยนะคะไปต้มก่อนหลังจากนั้นค่ะนำไปฟอกนะคะเมื่อฟอกแล้วอาจจะลงสีก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นสีธรรมชาติค่ะหลังจากนั้นก็นำมาประดิษฐ์ทำเป็นดอกไม้นะคะเป็นดอกไม้ชนิดต่างๆก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะก็จะมีในส่วนของเปลือกหอยนะคะซึ่งเปลือกหอยเนี่ยนิยมมาทำเป็นเครื่องประดับนะคะแล้วก็เป็นของที่ระลึกนะคะอาจจะเป็นทั้งโมบายนะคะก็ได้เช่นกันนะคะ หรือ นำมาเป็นลักษณะของโมบายที่มี ขนาดใหญ่ขึ้นหรือเป็นพวงกุญแจนะคะก็เป็นของที่ระลึกได้เช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะลำดับที่4นะคะก็จะมีในส่วนของกระจูดนะคะซึ่งกระจูดนี้ก็จะนำมาสานเป็นเสื่อสำหรับที่รองนั่งหรือปูนอนนะคะหรืออาจจะเป็นในส่วนของกระเป๋านะคะ
ต่อมานะครับวัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่ทุกภูมิภาคนะครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ1นะครับก็คือไม้ไผ่นะครับนิยมมาใช้ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับรวมไปถึงเครื่องใช้ในครัวเรือนเครื่องดนตรีหรืออาจจะเป็นศิลปะหัตถกรรมเครื่องจักสานต่างๆนะครับเช่นตะกร้านะครับหรือรวมไปถึงชะลอมนั่นเองนะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหวายนะคะหวายเนี่ยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องเรือนเครื่องใช้นะคะเช่นเก้าอี้รับแขกชั้นวางของหรืออาจจะเป็นตะกร้านะคะซึ่งหวายเนี่ยลักษณะของต้นของเขาเนี่ยคล้ายกับ ลักษณะเหมือนต้นระกำนะคะหรือคล้ายๆกับพวกปาล์มตระกูลปาล์มต่างๆนะคะแล้วก็จะนำในส่วนของเส้นหวายแบบนี้นะคะมาผ่านกรรมวิธีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำไปสานขึ้นรูปเป็นกระเป๋าหรืออาจจะเป็นสิ่งอื่นๆนะคะที่สามารถใช้หวายในการประดิษฐ์ได้นั่นเองค่ะ
คุณสมบัติพิเศษของหวายก็สามารถที่จะโค้งงอดัดเป็นรูปทรงต่างๆได้นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับภาคเหนือของครูวินะครูวิเห็นเขานำหวายนะครับมาทำเป็นขันโตกก็ได้นะครับครูฝ้าย
ค่ะ ต่อ
อย่างต่อมานะครับอย่างที่3ก็คือเกล็ดปลานะครับเกล็ดปลาที่เรานำมาประดิษฐ์นั้นส่วนใหญ่จะเป็นปลายี่สกนะครับหรือปลากระพงขาวนะครับเนื่องจากเกล็ดปลาของเขานั้นนะครับจะมีสีสัน สวยงามบางนะครับ นิยมมาทำเป็นดอกไม้เครื่องประดับนะครับหรืออาจจะเป็นของชำร่วยในรูปแบบต่างๆนะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นอะไรคะเด็กๆเป็นกะลามะพร้าวนั่นเองนะคะซึ่งนิยมนำมาทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนและเครื่องประดับนะคะ ในส่วนของสิ่งที่จะทำได้อีกก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟนะคะซึ่งแน่นอนว่าในส่วนของตัวของกะลามะพร้าวมันจะมีเนื้อด้านในใช่ไหมคะครูวิทยา
ถูกต้องครับ
ค่ะทีนี้เขาก็จะนำในส่วนของเนื้อด้านในนะคะหรืออาจจะเป็นมะพร้าวที่มันค่อนข้างที่จะเสียแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คือเอาด้านในออกให้หมดและเหลือแต่กะลานะคะก็สามารถที่จะนำมาประดิษฐ์ได้หลากหลายเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่ากะลานั้นมีความคงทนใช่ไหมคะแล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะคะ
สามารถที่จะทำได้หลากหลายเลยนะครับอาจจะเป็นภาชนะก็ได้นะครับเป็นถ้วยเป็นชามรวมไปถึงเป็นกระบวยตักน้ำก็ได้นะครับที่ครูวิได้เห็นมานะครับ ต่อมานะครับใบลานนะครับใบลานนะครับเวลาที่เราเลือกใบลานนะครับเราจะเลือกใบลานที่ผิวเรียบนะครับไม่มีตำหนิไม่อ่อนหรือแก่จนเกินไปและใบใหญ่นะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่นะครับจะนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของเล่นของตกแต่งนะครับเช่นอาจจะเป็นตะกร้างอบพัดนะครับหรืออาจจะนำมาสานเป็นปลาตะเพียนแล้วก็ร้อยเป็นโมบายอย่างสวยงามได้นะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของไม้นะคะซึ่งไม้เนี่ยนิยมนำมาทำเป็นเครื่องใช้ตกแต่งบ้านด้วยเช่นกันนะคะไม่ว่าจะนำมาทำเป็นเก้าอี้นะคะหรือของตกแต่งต่างๆนะคะบริเวณเฟอร์นิเจอร์นะคะหรือตู้ต่างๆนะคะหรือทำเป็นภาชนะนะคะทำเป็นกรงนกต่างๆหรือจะทำเป็นที่กระถางสำหรับปลูกต้นไม้นะคะ ซึ่งก็แข็งแรงด้วยนะคะไม้ต่อไปคืออะไรคะ
ต่อไปข้อที่7นะครับก็คือใบตองนะครับสำหรับใบตองนั้นนะครับก็มีหลายประเภทเลยนะครับส่วนใหญ่นิยมนำมาประดิษฐ์เป็นภาชนะใส่อาหารนะครับเช่นอาจจะห่อขนมนะครับหรืออาจจะทำเป็นกระทง 4มุม1มุมกระทงลอยน้ำหรืออาจจะทำเป็นบายศรีนะครับซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนที่อยู่ปลายทางคงจะคุ้นเคยแล้วเวลาที่มีพิธีกรรมไหว้ครูใช่ไหมครับนักเรียนก็จะนำใบตองนั้นนะครับมาเย็บจับจีบจนสวยงามตกแต่งบนพานนั้น นั่นเองนะครับนี่ก็คือใบตองที่มีอยู่ทุกภูมิภาคนะครับ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของดินเหนียวนะคะนิยมใช้ทำเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะก็นำมาขึ้นรูปแล้วก็ปั้นเป็นเครื่องปั้นต่างๆอาจจะเป็นกระถางนะคะหรืออาจจะเป็นตุ๊กตาดินเผานะคะเป็นของตกแต่งอีกมากมายเลยนะคะ
นี่ก็เป็นวัสดุในท้องถิ่นที่มีทุกภูมิภาคนะครับซึ่งนักเรียนสามารถที่จะเลือกใช้ได้หลากหลายซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่วันนี้ครูวิและครูฝ้ายยกตัวอย่างมาเพียงเท่านี้นะครับ เอาละครับมาถึงช่วงคำถามชวนคิดกันบ้างนะครับครูมีคำถามนะครับที่จะถามนักเรียนที่อยู่ปลายทาง นักเรียนคิดว่างานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นมีคุณค่าอะไรบ้าง ทบทวนคำถามอีกหนึ่งครั้งนะครับ งานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นมีคุณค่าอย่างไรบ้าง ตอนนี้ให้นักเรียนนะครับ เมื่อคิดได้แล้วนะครับ ได้คำตอบที่สามารถที่จะตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางได้อย่างมั่นใจและถูกต้องได้เลยครับ เอาละครับ ตอนนี้นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะครับ ได้ตอบคำตอบนั้นกับครูปลายทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาฟังคำตอบจากครูฝ้ายกันบ้างนะครับ ว่าครูฝ้ายนั้นคิดว่างานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นนั้นมีคุณค่าอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับคุณครูฝ้ายนะคะ ในส่วนของการประดิษฐ์วัสดุในท้องถิ่นนะคะ ก็คือจะทำให้ท้องถิ่นของเรานั้นนะคะ มีเอกลักษณ์นะคะ มีศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึงภูมิปัญญาต่างๆนะคะ ที่ได้สั่งสมมานั้นนำมาประดิษฐ์เป็นชิ้นงานต่างๆนะคะ และอาจจะเป็น1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นด้วยเช่นกันค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ เรามาดูคำตอบจากครูวิกันบ้างนะครับ ว่าจะมีคุณค่าอย่างไรนะครับ สำหรับคุณค่าของงานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นนั้นนะครับ เริ่มจากข้อที่1เลยนะครับ 1. ด้านสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีไทยนะครับ เชื่อได้ว่าแต่ละท้องถิ่นนั้นก็จะมีฝีไม้ลายมือนะครับ หรือหัตถกรรมต่างๆอยู่นะครับ ซึ่งสามารถที่จะถ่ายทอดให้รุ่นต่อรุ่นนะครับ และสามารถใช้ในการศึกษาเรียนรู้ในอนาคตได้ด้วยนะครับ
สำหรับข้อที่2นะคะ ด้านประโยชน์ใช้สอยนะคะ แน่นอนว่าเวลาที่ประดิษฐ์อะไรขึ้นมานะคะ ก็จะต้องคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย แล้วก็นำไปใช้สอยได้จริงๆนะคะ
สำหรับในข้อที่3นะครับ ด้านความประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ หากนักเรียนที่อยู่ปลายทางสามารถที่จะนำวัสดุในท้องถิ่นนั้นนะครับ มาประดิษฐ์ได้ นักเรียนก็จะลดค่าใช้จ่ายทั้งของตนเองและของครอบครัวได้ครับ
ในส่วนของข้อที่4นะคะ ด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ แน่นอนว่าเวลาที่เรานำอุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือวัสดุต่างๆที่นำมาประดิษฐ์นั้นนะคะ เราก็จะช่วยในการเรื่องของอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ เช่นอาจจะนำขวดพลาสติกมานะคะ หรืออาจจะนำกะลามะพร้าวที่มันมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะนำมาประดิษฐ์นะคะ เพื่อที่จะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วยเช่นกันค่ะ
สำหรับในข้อที่5นะครับ ด้านศิลปะสร้างสรรค์นะครับ เป็นการต่อยอดและพัฒนาผลงานนะครับ ให้มีความแปลกใหม่ทันสมัยทันปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับข้อที่ 6 นะคะ ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ซึ่งอาจจะสร้างรายได้นะคะ แล้วก็สร้างเวลาที่คนเขาไปเที่ยวนะคะ เราก็ประดิษฐ์สิ่งต่างๆ แล้วก็ทำเป็นของที่ระลึกแบบนี้นะคะ ก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนั่นเองค่ะ
หรือชิ้นงานบางอย่างนั้นนะครับครูฝ้ายสามารถที่จะส่งออกได้ด้วยนะครับ
จริงค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนของการปฏิบัติใบงานกันแล้วนะครับ ขอให้นักเรียนที่อยู่ปลายทางยืดตัวให้ตรงนะครับ แล้วมาดูกันสิครับว่าวันนี้ครูวิจะให้ทำอะไรนะครับสำหรับขั้นตอนของการปฏิบัติใบงานนั้นนะครับ บทบาทของนักเรียนที่อยู่ปลายทาง ครูวิให้นักเรียนนะครับทำใบงานที่ 19 เรื่องวัสดุในงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นและภูมิภาคต่างๆครับ
สำหรับบทบาทของครูปลายทางนะคะ ก็ต้องขอความกรุณาคุณครูปลายทางนะคะ ในการแจกใบงานที่ 19 เรื่องวัสดุในงานประดิษฐ์ในท้องถิ่นและภูมิภาคต่างๆนะคะ รวมไปถึงควบคุมและดูแลนักเรียนนะคะ ในการทำใบงานพร้อมกับให้คะแนนกับนักเรียนด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของแบบใบงานนะคะ ซึ่งคำชี้แจงจะให้นักเรียนนั้นเขียนระดมความคิด แยกประเภทวัสดุงานประดิษฐ์ที่มีในท้องถิ่นในภูมิภาคต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะเป็นตารางแบบนี้นะคะ โดยที่จะมีหัวข้อชื่อวัสดุงานประดิษฐ์มานะคะ แล้วก็ตอบกันมาว่าพบมากในภูมิภาคใดนะคะ และใช้ในงานประดิษฐ์แบบใดนะคะ ก็เขียนลงไปนั่นเองค่ะ